ยังอยู่กับ Close Up White Now นะครับภารกิจยิงมุขยิงฟัน พี่ยิงมุขยิงฟัน
กับผู้หญิงยิง เรือเฮ้ย ท็อปอะไร
พี่
กำลังทำอะไร
คนนี้แหละไปไหม
ไปเรือดีกว่า
ลองดูดีกว่า สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
พี่พอจะมีเวลา เล่นภารกิจกับเราไหมฮะ2ด่านแค่นั้นเอง
ได้ค่ะ
ได้แบบนี้นะครับงั้นไปพบกับภารกิจแรกกันเลยฮะมีชื่อว่าด่านยิงมุกครับ
ด่านยิงมุกกับ Close Up White Now นายท็อปกับภารกิจยิงมุกชิงเงินรางวัล 1,000 บาท เพียงแค่ท็อปปล่อยมุกตลกจนสาวสวยหลุดขำ โชว์ฟันขาววิ้ง เงินรางวัล 1,000 บาทเป็นของท็อปทันที แต่ถ้ามุกของนายท็อปฝืดซะจนสาวสวยเก๊กซิมหุบยิ้มไม่เห็นฟัน เงินรางวัล 1,000 บาท เข้ากระเป๋าสาวสวยไปเลย
พี่เรียนอยู่คณะอะไรฮะ
บัญชีค่ะ
สาวสวยขนาดนี้อยู่บัญชีได้ยังไงครับผมว่าพี่น่าจะเรียนช่างมากกว่านะ
ช่างอะไร
ช่างน่ารักอะไรเช่นนี้ ช่างน่ารักอะไรเช่นนี้ พี่หัวเราะแบบแห้งๆอย่างนี้เงินรางวัล 1,000 บาทนี้นะครับผม ตกเป็นของผมเลยครับผมยังมีภารกิจหนึ่งครับมีชื่อว่าภารกิจยิงฟันครับ
ด่านยิงฟันกับ Close Up White Now นายมะตูมกับภารกิจยิงฟัน ด่านนี้มีเงินรางวัล 500 บาท มะตูมกับสาวสวยจะต้องดวลยิงฟันขาววิ้งทันใจ ถ้าใครฟันขาววิ้งกว่า รับไปเลยเงินรางวัล 500 บาท
1 2 3ถ้าขาวกว่ามะตูมขนาดนี้นะฮะก็รับเงินรางวัลไปเลย500 บาทโอเคครับ ผมขอ Close Up white now หน่อยครับ จะได้กลับไปใช้นะฮะขาวทันทีที่ใช้แน่นอน